ก่อน ห้องนี้มีอะไรเอ่ยสวัสดีคุณผู้หญิง ให้ใจเย็น ผมแค่เดินถือปืนเข้ามาเนี่ยชิลมากเลยนะ ได้อ่านอะไรนะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
When I was a girl, I dreamt of standing in a room looking at a girl who was.
Are you interested in gardening, Mr. DeWitt?
They frown on gardens in my part of town.
And where is that?
The part with no gardens.
ไปไปไป ไปไปไป
Mother took this for a nightmare. I saw it as the beginning of a career in physics.
ทางไหนอะ ทางนี้เหรอเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยังไม่ดูร้านนี้เลย
So, Mr. DeWitt, is there a woman in your life?
ไอตัวนี้อีกแล้วนี่สองตัวเนี้ย
There was.
นี่มันท่าจะ popular น่าดูเลยนะ
Now she died.
How?
Giving birth.
Wow. You have a child?
No.
Look! Duke and Dimwit!
ใช่ ฉันรู้
You know, remember, boys and girls, don't be a dimwit! How could you not know that?
Must be something particular to Columbia.
Oh, I loved those stories when I was a kid. They are a bit off-putting.
จ้า อู้นั่นม้าหมุนผมอยากได้ม้าหมุน ฉันอยากเล่นม้าหมุนใครเล่นด้วยฉันเล่นด้วย
It's just imagination.
Elizabeth ขึ้นมาเล่นกันแล้ว Elizabeth ขึ้นมาเล่นกัน Elizabeth ขึ้นมาเล่นกัน มานี่แล้ว Elizabeth ฉันหมุนอยู่ Elizabeth มาเร็วมาขี่ม้าหมุนกัน นี่เธอจะไม่เล่นเลยไงเนี่ยเธอไม่มีความ fun เนอะ โอ้ยเมาเมามึนหัวเลยตายสิ <gasps> นี่อะไร โอ้ขี่ล็อกเยี่ยมมาก
Someone gave it to me, I promise. I ain't never smoked one before.
They smoke 'em at the yacht
เฮ้ยหน้านายเหมือนกับ มอร์ ฟี่อ่ะ
But I ain't no gendarme.
<laughs> ไม่นะไม่ใช่สมุยอวดรัมใช่ปะ ฮัลโหล ทางนี้เปล่า ทางนี้เหรอทางนี้โอเค Elizabeth เธออยู่ไหนเอาเธออยู่นั่น เฮ้ยนี่อะไร ฉันยิงคนได้เลยนะเนี่ยแต่ฉันไม่ยิง ถ้ายิงแล้วก็ทุกอย่างจะพินาศ What's up man? Gentleman is a gentleman.
We need to summon the gondola if we intend to reach that airship.
Hello.
They seem to be the controls of summoning.
Wow. Oh oh.
It looks like this runs exclusively on Shock Jockey.
Of course it does.
แล้วไง
Where in the hell are we gonna find that?
Look! Come see the future of power at the Hall of Heroes.
Hall of Heroes
Well, that's convenient.
ไปเจอไปเลยนำไปเลยทางไหน
Gentlemen, the false shepherd is loose in the streets of our fair city.
อ้าว
Will you suffer the shame of allowing your wives and your Daughters to fall prey to his machinations? Or will you act? Act for your womenfolk. Act for your prophet. Act.
โอ้มันร้านของเล่นนี่สวยจัง เอ๊ะ Elizabeth เธอไปไหนอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรนะเธอ จะทำท่ากลัวไปเลยสิ ในนี้จะมีอะไรให้เราดูนั่งนะ <gasps> อู้นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไร shotgun เหรอ อะไรอ่ะ ยิงไปยังไง ถ้ายิงแล้วเป็นยังไงอ่ะ มันจะเป็นยังไงปืนเรียบนี่ปืนระเบิดใช่ปะ เดี๋ยว โอเคผมใช้ปืนนี้ก่อนเพื่อความสะใจนะ นี่ปุ่มอะไรอ่ะ ผมมีปืนระเบิดแล้วฮะตอนนี้ยิงได้8นัดนะฮะ เพื่อความมันนะฮะเราจะใช้ปืนระเบิดกันนะฮะ ฮัลโหล The Predator's Pride Confection blah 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 โอเคเข้าไม่ได้นะทางไหนอะ ร้านนี้เราเข้าแล้วเนาะโอเคสวัสดีครับคุณตำรวจคุณไม่จะยิงไม่ยิงผม What the heck อะไรของนายเนี่ย อะไรของนายเนี่ยฮะ อะไรของพวกนายอยู่ในมาฆ่าฉันได้ไงเนี่ยฮะ ให้ตายสิ เฮ้ย เอามานี่มันเป็นปืนอะไรเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ให้ตายตายซะสิโอเค ไอ้สวัสดีเพื่อน Elizabeth หาที่บอกกำบังไว้กำบังไว้ หวังที่ฉันกำลัง ฮัลโหล อะไรของนายเนี่ย อ้าวนายตายแล้วนี่ What the heck ฮัลโหล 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 Finish him บอกกันตัวเองไว้ Elizabeth ฉันจะเก็บของก่อนนะ โอ้ยแหลก reloading อะไร ตายแล้วนะเขาไม่ว่า reload หรอกนะต้องเสียว เฮ้ย ไหนขอกินของกินหน่อย ทางไหน ทางไหนต่อเอ่ย ทางนี้เหรอโอเค Hall of the Heroes นะฮะ ไปกันเลย อ้าวเมื่อกี้มันยังปิดอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนี้มันเปิดแล้วสินะ
Hall of Heroes closed until further notice.
And there won't be a line to get in.
Want to hold on to this?
แน่นอน ขอบใจมาก ได้ตังค์อีกแล้วฮะ Elizabeth เป็นคนหาเงินที่ดีจริงๆเลย โอ้ ทำไมมันเงียบจัง เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น What the heck
Is something wrong?
เขาปิดไฟเหรอ
Oh, nothing I can't fix.
ฉันไม่อยากจะซ่อมเลยให้ตายสิ โอเค โอ้มาเจ้าไม่เอานะ Elizabeth เธอทำหน้าที่แทนนี้ฉันรู้ว่าเธอทำได้ เฮ้ยนั่นแมงวันออกไปชิว
Oh, it's a bee. I hate these things.
Jeez, just kill it.
No, it'll sting me.
Elizabeth!
I have a better idea. I'm
Wait, what are you doing?
opening a tear.
What the heck
Shit! What is that?
It's a tear.
ฉันเข้าไปได้ไหม
I used to open them all the time in my tower.
What is a tear?
It's like a window. A window to another world.
เธอทำได้ยังไงอ่ะ
Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes I see something amazing and
Elizabeth กลับมา
through.
มันจางแล้วมันจางแล้ว
There.
Good God. I don't suppose you've got an airship in there?
I don't think so. But there is.
Elizabeth มัน
There is something.
อะไรอ่ะ
<sighs>
นั่นนกกานี่
Oh no!
Close it.
I'm trying!
ปิดแล้วปิด
Close it!
หูนั่นนกกา เฮ้ยเธอมี ดอกไม้ติดหูด้วย
I don't really understand what I just saw back there,
น่ารักจัง เยี่ยมมาก Elizabeth เธอทำ ดีๆ
but it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed.
But I could help.
I can handle whatever comes along. Trust me.
Trust me, I'm an engineer.
Have it your way, I suppose.
โอเค save แล้ว เก็บของเก็บของ ผมว่าผมเปลี่ยนปืนกว่าปืนบ้านนี่ไม่ดีเลย อันนี้สะใจกว่าเยอะนะฮะปืนนี้
To the sky Comstock bent his knee and saw with holy prophecy an Eden floating in the mist,
หุบปากเลย โอ้ยแหลก
by heaven.
โอเคทางนี้ เฮ้อ นาทีละ11จัดไป
You want to take a look at this?
Oh, this won't take long at all.
โอเคจัดไปน้องสาว
It's done.
สุดยอด โอ้ no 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 หลบไปเลย11หลบไป โอ้ยไม่โดนไม่โดน เขาไม่ใช้กันหรอกไอ้ possession อะไรนั่นน่ะเสียเวลาเขายิงเลยเข้าใจเปล่า โอเคขอบใจมาก ใช้เท่าไหร่5 pick lock แล้วฉันจะไปหาจากไหนนะให้ตายสิฉันโอ้พระเจ้าไม่ตายสิจะไปหาเพิ่ม โอเคผมไปหาเพิ่มก็ได้ฮะ โอ้ยให้ตายสิ ผมปลดล็อกไม่ได้ให้ตายสิ Elizabeth ไปตามหาของแล้วฉันจะได้ปลดล็อกตู้เซฟอ่ะ โอ้ยตายสิ เฮ้ยหุ่นยนต์ตัวหัวขาดอะ นี่ห้องน้ำชายเหรอ
Look! Fink Industries. Seems like they're the ones responsible for this shock jockey product. They should be ashamed of themselves.
ไปกันเถอะฮะไม่มีอะไรเลยเฮ้ยวันนี้ประตูไรเนี่ย เอานี่ห้องน้ำหญิง เอานี่ห้องน้ำชายเหรอโทษที อ๋อได้ โอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยตายตายซะเถอะนายกำลังฉี่ฉันจริงตายในตอนฉี่อะเนี่ย โทษทีนะ
More money.
No thank you
Cash.
Thank you โอเคฮะเรียบร้อยเรียบร้อยนะไปกันเถอะ ไปเลย Elizabeth ไปกันเถอะ เฮ้ยนี่นายเป็นไรล้มเนี่ย น่าไรน่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร Pick up bucking bonco ว้าว ใหม่เขาหม่ำสิ ว้าว ว้าว โอ้ไม่เคยมีใครบอกว่าห้ามดื่มคนละ2 ขวด ห้ามดื่มคนละ2 ขวดนะน้องสาว เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย
Press to launch your enemies into the air.
อ๋อนี่เองเจ๋งจัง
Hold and release to create an eruptive trap.
โอเค โอเค ห้ามดื่มคนละ2 ขวดนะครับน้องๆอันตรายนะ <gasps> นั่นอะไร ไม่มีที่พลิกล็อกเพิ่มเหรอผมอยากได้จังผมจะได้มาปลดล็อกประตูเนี่ย
When we strike, we will teach Cornelius Slate a lesson. Now, I know you've all come to think of Slate as some kind of war hero.
ใจเย็นใจเย็น เธอต้องเงียบๆนะ
But let me be abundantly clear.
Cornelius Slate is no hero!
เฮ้ย
Son of a bitch!
ตูมโอ้เยี่ยมไปเลย เฮ้ย
I said halt!
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเอ้านายตายหมดแล้ว เอากระสุนหมดเหรอ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนนายอยู่ไหนเอ้าอะไรอ่ะนายโผล่มาทางนี้ได้ไง เอาไม่โดนสักทีเอาตายแล้วโอเค อ๋อ no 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 sorry เฮ้ย อ๋อสวัสดีเพื่อน อ๋อเจ็บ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 ชูทีมชุดมีเหรอโอเค มากันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะให้ตายสิ อ๋อระยะไกล ระยะไกลเยี่ยมไปเลย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนอ๋อสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน นายเล็งกันดิเล็งได้ดีหน่อยโอเคโอเคโอเค โอเค ขอบู๊หน่อยแล้วกันนะเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋ออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อ๋ออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเข้าใจไหมเอาปิดกระสุนปิดปืนโทษที โอเคเพื่อนตาย เพื่อนที่หาไงเพื่อนตายหายากนะจ๊ะน้องสาว อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอายิงไปเลยยิงไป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  เฮ้ยสวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องสาวทุบกันเลยดีกว่า โทษทีนะโทษทีโทษทีโทษที โอ้ไงวันนี้นกกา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  เอ้ยนกกานกกานกกา นี่ไงนกกาโอ้ยหูนกกา โอ้โห
I need more time.
เอ้ยตายนกกานกกาตายนั่นแหละนกกาตายแล้ว thank you ขอบใจมาก
Okay.
โอ้โห
Second thought.
สุดยอด Elizabeth เธอ นี่ยอดเยี่ยมจริง
I think those tear gears might come in handy next time we're in a scrape.
Has to be teleporting things. You can't just pull them out of thin air.
โทษทีนะโทษทีนะโทษที โยไวเกอร์คืออะไรอ่ะ ขอของหน่อยเยี่ยมมากจ้ะ thank you เดี๋ยวใจเย็นๆผมต้องไปเอาของในร้านนี้ก่อนมีอะไรให้เก็บมั่งดูซิ อ้าวทำไมพวกนี้ตายอ่ะ รู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องที่แย่ที่ของคนตายนะอ้อในพิกล็อกครบแล้ว
What's that?
โอ้นี่อะไรเนี่ย เอามาใช่ปืนนี้ไม่เอา ฮะ what ทุกคนตายกันหมดนะฮะ ให้นั่นมีด ผมเก็บมีดไม่ได้นะเศร้าจริง ไปเปิดล็อกตู้เซฟก่อนดีกว่า เมื่อกี้ผมเก็บอันนั้นครบแล้วฮะ เรากลับไปตู้เซฟได้ละ ไปเอาตู้เซฟกัน โอ้โอ้แหลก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  นี่ฮะ เรามาที่ตู้นี้นะฮะ เพื่อจะเปิดตู้เซฟนะฮะ ฮัลโหล โอ้นี่ไม่ได้ฟังได้ไงเนี่ย
I served 20 years of soldiering, and every heathen land I've known is less peopled for my passing.
Got a lock needs picking.
I hated no special enemy.
Let me see.
Until now.
Done.
Comstock. He's made a vaudeville travesty of my battles and cast himself as the White Knight.
แค่เนี้ย โอเค ยังไงก็มีเงินเลยนะฮะก็คุ้มแหละ นึกว่าจะได้อะไรสิให้ตายสิ
I called him out over it, and he stripped me of my rank. That man has never seen the savage face of war. But he will.
The vengeance shall be mine โอเค ไปกันเถอะเพื่อนน้อง ไปกันเลย ไปที่ ticket นี่ เราเข้าไปยังไม่ได้เข้าไปใช่ไหม เราเข้าไปดูกันดีกว่าไหนไม่ได้มีอะไร ฮัลโหล <gasps> อู้นี่อะไรเนี่ย
Oh, it's a code book for a cipher. A secret message from the Vox Populi.
Secret codes?
Secret code
The cipher should be around somewhere.
อะไร Elizabeth can describe cipher that high secret Vox Populi compartment find the cipher and its comfort code book to in convert มันคืออะไรอ่ะ นี่เหรอ ไหน เดี๋ยวเจนต้องหา cipher อะไรสิหลังสั้น ฮัลโหลทะเลทลายอีกแล้วนะเรา โอ้นั่นซอมบี้ Who launched our way to custom Who want you have free the labor family status มาเป็นทหารกับเราดีกว่านะ เพียงแค่คุณสมัครตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แล้วเราจะได้เป็นทหารอย่างยอดเยี่ยมมาก ในการคุ้มกันโคลัมเบีย จบแล้วหนังโง่ โอ้นี่อะไร Boost ได้เหรอ โอเค ผมอัปเกรดดีกว่า ผมอยากอัปเกรดdamage ไม่ใช่ นี่มันอะไร ปืนนี้ เย้ นั่นมัน RPG อัปเกรดทำไมเนี่ย No ผมไม่ได้จะอัปเกรด RPG มันไม่ใช่ RPG ผมไม่ได้อัปเกรด RPG อะทำไมอะโอ้ยตายสิพระเจ้า ผมจะเอาเกรด shotgun น่ะเออช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะชีวิตมันน่าเศร้านะ กินสายไหมดีกว่า เรากินสายไหมให้หมดเลยดีกว่า
My tower. It's only fair they give me a cut of the profits, don't you think? Need money?
Yeah เอางั้นนี่มา
Perfect timing.
ไหนดูสิ ผมจะอัปเกรดอะไรดีปืนกลนี้แล้วกัน อัปเกรด Thank you. Hello. ใครเข้าไอศครีมใส่มาในตู้เก็บเงินฟะเนี่ย
Wow.
ฮะ ดูอะไรลูก โอ้ เก็บไม่ได้ เต็มแล้ว เปิดประตูนี้ไม่ได้อีกเซ็งเลย ไปเถอะไปเถอะไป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 พอแล้วพอแล้วเลิกเลิกเลิกไปไปเลิกแล้วไปทำงานดีกว่า นี่อะไรอ่ะ
They shut down gondola access to the Hall of Heroes. This is going to be fantastic.
โอ้ Elizabeth เธอได้นี่แล้วเหรอ เจ๋งเลยเธอได้อันนี้แล้ว
Think that keen eye of yours could find some ammunition lying around? I sure could use it when there's trouble.
It'll take some scrounging, but I'll do my best.
จ้ะ โอเคจ้ะ Clear the skyline.
The line's clear.
โอเค แล้วต้องอะไรต่อ ต้องไปไหนอะ Vox Code Vox Code คืออะไร เราไปได้เลยไหมแล้วต้องทำอะไรต่อเฮ้ Elizabeth เธอทำอะไรน่ะ เธอกิ้งเหมือนกันเหรอเอาลงเถอะ นี่อะไรต้องทำอะไร ผมต้องทำอะไรเคลียร์ไอ้นี่ทำไง What the heck แล้วผมต้องทำอะไรอ่ะ What งงอ่ะเดี๋ยว อ๋ออย่างนี้นี่เองไปกันเลยลูก เฮ้ Elizabeth ตามมาหรือยังโอเคเธอตามมาแล้ว เยี่ยมมากลูก มุ่งหน้าไปเลยเฮ้สวัสดีตาเบ้หน่อยเฮ้ โอเค roller coaster นี่จะไปถึงไหนเนี่ยให้ตายสิโอ้ยแหลกจัง โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ผิดด้านทางนี้ ถ้ามันมีอะไรตรงนั้นเนี่ย โอ้ยแหลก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  วันนี้มีอะไรเอ่ยฮูฮู Elizabeth เธอมายัง อ้าวไงเธอมาแล้ว
Who's that?
Slate? I actually know the fella. Seems he's still got a knack for making enemies.
อันนี้มีอะไรเอ่ย ของฟรีเยี่ยมจังชอบจัง โอ้นั่นเยี่ยมฟังหน่อยสิ
Veterans!
Veterans เอานาย ตายเพราะอะไรอ่ะ
You shed your heart's blood for Columbia! Lost limb and viscera in the godless Orient! Comstock did nothing! And yet, look up! Whose image squats above you even now? At every angle and insult! If the prophet would make a painted whore of our past, what fresh rape does our future hold? Let us now make
ภารกิจคือเราต้องทำอะไรอะตอนนี้ผมเริ่มงงแล้ว คือมันไม่บอกภารกิจมาผมต้องทำอะไรอะ
our stand and fill yonder hall with true heroes!
โอ้อะไรอะไร
Booker, sniper rifle.
จ้ะ
I've got ammo! Okay, catch!
โอ้เยี่ยม
Much obliged.
มันยิงไปทางไหนอะ